สวัสดีนะครับเพื่อนตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับต้นสมภพนะครับคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ทุเรียนเล็กนะครับ การเปลี่ยนหัวข้อคลิปวันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนหัวน้ำว่าเราจะเปลี่ยนหัวน้ำเป็นวงกว้างเนี่ยณช่วงเวลาไหนดีนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปผมนะครับผมจะเน้นเรื่องการให้น้ำทุเรียนเล็กให้เหมาะสมนะครับนั่นคือการให้ลงโคนเฉพาะจุดนะครับถ้าแปลงไหนให้น้ำทุเรียนเล็กได้ไม่ดีนะครับอาการคือจะปลูกแล้วไม่โตทั้งแปลงในปีแรกนะหมายถึงว่า100ต้นก็คือไม่โตทั้ง100ต้นเลยนะครับวิธีแก้ผมก็นำเสนอไว้ในคลิป เก่าๆแล้วไปย้อนดูได้นะครับแต่จะได้ไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนาะนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับก็จะพูดเรื่องสเปเหระของแปลงนี้ก่อนแปลงนี้ก็คือแปลงทุเรียนหมอนทองที่เพื่อนเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือต้นคูเนาะมีต้นเดียวนะครับ ทุเรียนหมอนทองอายุ3 ปี 4 เดือนนะครับ ปลูกจากกิ่งพันธุ์ประมาณ80 บาทนะครับณตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นแปลง น่าจะเป็นคลิปแรกๆก็จะลงแปลงนี้นะณตอนนั้นอายุประมาณปีกว่าๆเนาะตอนนี้มัน3 ปี 3 ปี 5 เดือนนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือการแต่งกิ่งนะครับเริ่มกระตุ้นรอที่จะเอาใบหนึ่งนะครับเก็บใบหนึ่งให้ได้ปีนี้น่าจะทำดอกนะครับบางต้นที่ได้ดอกนะครับต้นนี้เป็นต้นคู่แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่าซ่อมเสร็จแล้วมันโตทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตนิดนึงนะครับแล้วก็ แปลงนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมอีกเหมือนเดิมก็จะรู้ว่าปีก่อนนะครับเกิดอาการปลายใบไหม้ปลายกิ่งแห้งยืนต้นโกรนทั้งแปลงนะครับแล้วก็ฟื้นมาจนเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ใบเต็มตอนนี้ให้ทีมงานมาแต่งกิ่งเนาะใบมันก็จะบางๆหน่อยแต่เพื่อนดูการเติบโตที่ดีที่เหมาะสมได้จากยอดนะครับนู่นเห็นไหมไม่มีความเสียหายนะครับใบบางนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตนิดนึงนะครับตอนนี้ผมให้น้ำอยู่นะแปลงนี้ให้น้ำอยู่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับหัวเรียนดรอปเจ็ต150 ลิตร บางโคกที่ใหญ่เราใส่3หัวบางโคกเล็กเราใส่2หัวนะครับ ให้น้ำอยู่1 ชั่วโมงครึ่งแปลงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ 100% นะครับตอนนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับอ่ะเพื่อดูนะ แบบนี้เนาะ ผมเดินเข้าไปก็จะเปียกนี่นะครับแต่อย่างนี้นะแต่ ผมอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมาทำคลิปเนาะพอดีมาเจอทุเรียนเล็กนะครับที่ปลูกไว้ซ่อมไว้ ตอนที่ ทุเรียนที่แปลงนี้ที่โทรมเมื่อปีที่แล้วมันตายหลายต้นนะของผมอะฝ่าจะฟื้นฝ่าจะหาวิธีการจัดการให้มันฟื้นนะครับ ก็ต้นไหนที่แยกก็ตายนะครับทีนี้ต้นที่ตายก็ซ่อมแล้วก็เติบโตดีก็จะมาบอกว่าวิธีการจัดการหัวน้ำ ต้นที่ เราปลูกใหม่อ่ะมันเทียบเคียงได้แบบนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ ดูการเติบโตในภาวะปกติก่อนตอนนี้ฟื้นทั้งหมดนะครับทำใบแล้ว นี่นะครับดูกันสักหน่อยหนึ่งก็ได้ นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่า ทุเรียนผมมันเติบโตยังไงนะครับแล้วถ้าใครสนใจหรือเป็นอาการอยู่ใบไหม้ปลายกิ่งแห้งทั้งแปลงนะครับถ้าเป็นแล้วแก้ไม่หาย หรือแก้ปัญหาไม่ถูกวิธีนะครับ เนี่ยถ้ามองอย่างนี้จะต้นเล็กเนาะเดี๋ยวเพื่อนดูผมจะเข้าไปยืนให้ดูน้องก็แต่งกิ่งซัดมองมันมาก ผมก็จะบอกว่ามัน <laughs> อาจจะหนักไปนิดนึงนะครับสำหรับ ทุเรียนเอาผลผลิตนะครับแต่ก็อ่ะ ถือว่าฝีมือดีนะครับ เพื่อดูนะครับ3 ปี 4 เดือนนะครับ อย่างนี้เนาะ เข้าไปมากก็จะเปียก อย่างนี้นะครับ3 ปี 4 เดือนนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหัวใจน้ำนะครับทุเรียนเล็กผมจะแนะนำให้เพื่อนๆให้น้ำลงลึกเฉพาะจุดนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ นี่ นู่นนะครับ ทุเรียนอันนู้นคืออายุไม่ถึงปีเนาะนะครับสาเหตุเพราะเมื่อก่อนแปลงนี้นะครับเกิดอาการใบไหม้ปลายกิ่งแห้งแบบเป็นมากทั้งแปลงนะครับเกือบจะตายแล้วบางต้นที่มันไม่ไหวนะครับนี่เห็นไหม1 2 3 4 5 1 2 3 4 ตรงนั้นนะครับตายนะครับตายก็ต้องซ่อมนะครับ ต้นที่ฟื้นแล้วทั้งหมดก็เข้าสู่ภาวะการแตกใบแบบปกติแล้วนะครับแต่ที่ใบบางก็คือแต่งกิ่งหนักมานะครับจะเอาเตรียมทำใบหนึ่งนะครับอ่ะ เรื่องการฟื้นต้นนะครับผมก็ใช้ยาป้องกันแมลงนะครับจัดชุดยาป้องกันแมลงที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับใช้ธาตุอาหารสูตรมิกนะครับควบคู่กันนะครับ ในการฟื้นต้น เพื่อดู ไม่ใช่แค่ฟื้นอย่างเดียวนะครับสำหรับต้นอายุ1 ปีก็การเจริญเติบโตดีเช่นเดียวกัน ชุดนี้ปลูกจากกิ่งพัน150 บาทนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับทุเรียนเล็กวิธีการให้น้ำที่จะทำให้ทุเรียนเล็กตัวดีและผมนำเสนอให้หลายๆคนอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูแบบนี้ อ่ะดูการเติบโตเนาะมองอย่างนี้ก็เล็กถ้ามีคนเดินเข้าไปเพื่อนจะเห็นสังเกตเห็นเลย นะครับ เห็นไหม นี่ทุเรียนอายุปีหนึ่งนะครับเอ๊ะไม่น่าถึงปีด้วยนะครับเพราะว่าแปลงเนี้ยผมฟื้นมัน 7-8 เดือนอะผมว่าพอฟื้นไอ้ช่วงที่ฟื้นนั่นแหละนะครับถึงได้ซ่อมไม่น่าถึงปีนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นทุเรียนซ่อมปั๊บผมก็จะไม่มีอายุที่มัน ชัวร์แล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตหัวน้ำเนาะ มองอย่างนี้มันจะไม่เห็นนะครับ หัวใจน้ำที่ผมนำเสนอและวางให้ลูกค้า อยู่เรื่อยๆเพื่อดูนะครับนี่เห็นไหม มันเป็นวงเล็กๆอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยกระแทกลงนะครับ เวลาที่ผมวางให้ลูกค้าห่างจากต้นนะครับคือ 35-40 เซนอย่างนี้นะครับเพื่อให้วงรัศมีที่มันกระแทกลงเนี่ยเข้าโคนต้นพอดีนะครับเราลดกันถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่ก็25 นาที 30 นาทีไล่มาเรื่อยนะครับถึง 40 นาทีในอายุปีหนึ่งนะครับ นี่นะครับแต่ตอนนี้นะครับเมื่อทุเรียน เติบโตแบบนี้แล้วนะเพื่อนนะ สาเหตุที่เมื่อตอนต้นเล็กเนี่ยตั้งแต่ปลูกถึงณตอนนี้เราต้องให้หัวน้ำเป็นในลักษณะกระแทกลงนะครับ รายละเอียดผมให้ไว้ในหลายคลิปแล้วแต่พูดแบบเร็วๆก็คือรากทุเรียนมันถูกบังคับให้อยู่ในตุ้มดินเนาะนะครับเวลาที่เราปลูก การที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีนะครับหลักการก็คือรากทุกส่วนต้องได้น้ำหมายถึงเวลาที่เราปลูกลงไปต้นปลูกใหม่ในตุ้มดินเนี่ยนะครับฝังลงไปในดินนะครับยังเราทำยังไงก็ได้ให้น้ำลงไปถึง ก้นหลุม หรือลงไปลึกเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยมันถึงจะค่อยๆแผ่รากออกมาเป็นวงกว้างเพราะทุเรียนเป็นพืชรากตื้นนะครับอ่ะทีนี้เมื่อต้นนี้อายุ 1 ปีนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องให้น้ำวงกว้างนะครับผมก็จะทำการผสมกันคือนะครับถอดอุปกรณ์ออกมาตัวนึง เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับผมจะตั้งกล้องห่างๆอันนี้เห็นไหม น้ำมันยิงขึ้นมาแล้วมันโดนแป้นตัวนั้น มันถึงกระแทกลงเป็นวงไม่กว้างเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้นะครับแล้วใส่อุปกรณ์เข้าไป1ตัว สักครู่นะเพื่อน อ่ะเราจะถอดแป้นสีฟ้านั้นออกใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ไม่รู้ว่ามือเดียวถอดได้แต่ใส่ไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม แล้วเปลี่ยนลูกหมุนเข้าไปแทน ลูกหมุนไม่น่าจะใส่ได้ในมือเดียวนะเพื่อนนะสักครู่ ไม่ได้อะเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องง้างนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวผมใส่หน้ากล้องได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ต้นมันสูงนะครับถ่ายปั๊บมันก็จะไม่เห็นโคน อ่ะถอยมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดหัวมา ใส่ตรงหน้ากล้องให้เพื่อนดู อันนี้คือทำให้ดูแบบหลายๆคนก็ <coughs> ไม่เคยเห็นเนาะ อ่ะถอดมานะครับ อย่างนี้ นี่หัวอย่างนี้นะครับนี่เป็นลูกหมุนนี้ เราก็เอารูเอาแท่ง ที่เป็นรูเนี่ยแท่งเนี่ยใส่เข้าไปในรูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยเอาแท่ง แป๊บนึงเพื่อน นี่อย่างนี้นะครับเอาแท่งเนี่ยใส่เข้าไปในรูนะครับแล้วอย่างนี้แล้วง้างออก เสร็จแล้วนี่ โฟกัสไหม เดี๋ยวเพื่อนๆกด subscribe เยอะๆนะครับเดี๋ยวมีเงินจะซื้อกล้องใหม่ อย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเนาะจากเดิมที่เป็นแป้นประทัดเดี๋ยวเราใส่เข้าไป เนี่ย แล้วเพื่อนดูนะครับ นี่นะครับจะมองเห็นยากเนาะมันจะออกเป็นอย่างนี้ปื๊ดวงกว้างนะครับส่วนอันนั้นยังกระแทกลงอยู่ก็คือกระแทกลง1หัววงกว้าง1หัวนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูต้นอื่นที่เปลี่ยนแล้วนะครับ วงน้ำพวกนี้มันเป็นวงละอองฝอยเนาะนอกจากว่าแสงมันตกกระทบจริงมันถึงจะมองเห็นนะเพื่อนเพื่อนก็ต้องจินตนาการตามผมไปนิดนึงอันนี้พอมองเห็นเนาะเนี่ยเพื่อนเห็นไหม เนี่ยต้นเล็กนะครับคือกระแทกลง1หัววงกว้าง1หัวนะครับนี่ การเติบโตแบบนี้นะครับนี่ทุกต้นเลยนะครับต้นเล็กของผมก็ ตอนนี้ใบก็เป็นอย่างนี้เนาะนะครับนี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ และสิ่งที่เกร็ดอีกอันนึงที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ก็คือนะครับเรื่องการทำหญ้านะครับทุเรียนที่จะเจริญเติบโตได้ดีต้องบริหารจัดการหญ้าอย่าให้เลยหัวน้ำเนาะนะครับ เพื่อนๆจะทำยังไงก็ได้อย่าให้หญ้าเลยหัวน้ำนี่เช่นแปลงเนี่ยผมประเมินแล้วเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หน้านะครับผมจะสั่งคนพ่นยาฆ่าหญ้าเข้ามาพ่นนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพ่นเนี่ยผมก็ ให้คนมาตัดหญ้ารอบโคนไปแล้วนะครับแต่ว่าในหน้าฝนเนี่ยการที่เราตัดหญ้าอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ไหวเนาะ เดือนเดียวมันก็ยาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยาฆ่าหญ้าพ่น ตัดให้เตี้ยก่อนแล้วพ่นได้ผลดีนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้หญ้ายาวเสร็จแล้วเราพ่นเนี่ยบางทีมันตายบ้างไม่ตายบ้างมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเนาะนะครับต้นนี้ก็เดี๋ยวต้องแต่งกิ่งนะครับ โอเคประมาณนี้นะเพื่อน ถามว่าเราจะเริ่มเปลี่ยนหัวตั้งแต่ช่วงไหนนะครับโดยส่วนใหญ่8เดือนนะครับตั้งแต่ปลูกถึง8เดือนจะใช้หัวน้ำลงลึกเฉพาะจุดนะครับเพราะรากเขาเริ่มแผ่ออกข้างแล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มปรับนะครับปรับช่วงไหนดีควรปรับในหน้าฝนนะครับเข้าฝนแล้วนะครับหรือกำลังเข้าฝนอย่างเงี้ยปรับหัวจ่ายน้ำดีเนาะนะครับเพราะรากเวลาเป็นหน้าฝนเนี่ยรากเขาจะอยู่ทั่วนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับรากเขาจะอยู่ตรง ตามหัวน้ำที่เราจ่ายไปนะครับน้ำตกตรงไหนรากก็อยู่ตรงนั้นนะครับรากเขาจะสร้างตามที่มีน้ำนะครับไม่ได้สร้างตามใจเนาะน้ำตกตรงไหนเยอะรากก็ไปตรงนั้นเยอะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยนะครับและการทำงานก็เราใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการทำงานนำเนาะนะครับอย่าใช้ความเชื่อนะครับแล้วงานสวนก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แปลงไหนนะครับปลูกแล้ว มีปัญหาทั้งแปลงอย่าโทษ ส่วนใหญ่เรามักโทษนะโทษแต่ดินโทษแต่อะไรกันตลอดแต่เราไม่โทษการบริหารจัดการนะครับโดยส่วนใหญ่มันมักเกิดจากการบริหารจัดการของเราเนาะซึ่งหลากหลายในการบริหารจัดการสวนทุเรียนที่ถูกต้อง เพราะว่าการเติบโตอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่ามันถูกต้องเนาะนะครับหรือใครดีฝันนี้ก็แชร์กันเนาะที่มันถูกต้องก็เข้ามาดูในช่องต้นสมภพได้นะครับจะ มีสินค้าขายบ้างแต่เป็นสินค้าที่ มีเหตุผลในการใช้นะครับไม่ได้ให้ใช้พร่ำเพรื่อนะครับเพื่อต้นทุนที่ต่ำของเกษตรกรนะครับแล้วก็ มักจะแนะนำเรื่องกระบวนการมากฝ่า ชนิดยานะครับไม่ได้บอกว่าโอ้ต้องใช้ยาเทพยาเทวดาไม่ใช่นะครับแต่จะบอกว่ามีกระบวนการการทำงานอย่างไรนะครับการป้องกันแมลงมีกระบวนการอย่างไรแต่งกิ่งมีกระบวนการอย่างไรจะเอาผลผลิตให้ได้ดีเนี่ยมีกระบวนการอย่างไรนะครับซึ่งถ้าใครเรียนรู้ไปนะครับเอาไปใช้มันก็จะได้เหมือนที่ผมทำนี่แหละนะครับโดยไม่เน้นที่ผลิตภัณฑ์เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะเจอกันใหม่นะครับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ณตอนนี้ก็แปลงนี้ก็ เริ่มทำใบหนึ่งเนาะนะครับเข้าสู่วงจรของการทำใบหนึ่งนะครับนำเสนอเรื่องการแต่งกิ่งไปแล้วใส่ปุ๋ยครั้งแรกไปแล้วทำยังไงให้ใบหนึ่งออกพร้อมกันไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต่อมาก็จะเรื่องการพ่นยาป้องกันเพื่อรักษาใบหนึ่งไว้นะครับแล้วก็จะไล่เป็น step ไปคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ